สวัสดีค่ะ มาแล้วหนอนบงของเรา <laughs> มองข้างหลังเหมือนหนอนเลยอะ เหมือนหนอนบงเลยนะคะในดูข้างหลังกินข้าวกันนะคะ ตื่นขึ้นมาให้กินข้าวเช้ามา <laughs> หรือนั่งเข้าห้องน้ำยังน่ารักเลย ไอ้เจ้าลาเต้ เข้าห้องน้ำเหรอ ฮะ เสร็จยังอ่าเสร็จแล้ว โอ้ย ตัวหนอน มา มากินนมมา กินนมก่อน กินนมลูก กินนมแล้ว กินไม่เป็นเหรอลูก อ่ะกินนมลองกินดู ลองกินดู ลองกินดูนะ ลองชิมดูนะลูก ลองชิมดูแล้ว อ่ะ กินดู กินไม่เป็น อ่ะ กินดูลูก กินดูนะคะ เป็นไหม เดี๋ยวแม่ป้อน เดี๋ยวแม่ป้อน เอาสลิงมาป้อนนะ พอดีแม่แกงมีขวดนมอยู่นะคะ ซื้อไว้ไม่ได้ใช้นะคะ ก็เลยได้มาป้อนเขา กินยังไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะคะ ดูดดูดแล้วก็หลุดหลุดอยู่อย่างนี้นะคะ ก็กินไม่ค่อยเป็น แม่แกงก็เลยต้องใช้สลิงป้อนนะคะ ให้เขาได้กินนม มีนมแพะอยู่นะคะ มีผู้ใหญ่ใจดีท่านซื้อมาไว้ให้ แล้วก็แม่แกงก็ได้ไว้ให้น้องกินได้นะคะ กินสลิงกินดีเลยนะคะ ก็เดี๋ยวคงต้องป้อนแบบเป็นสลิงไป แล้วก็สลับกับให้ดูดนมขวดบ้างแหละ เดี๋ยวจะลองให้ดูดขวดนมไปเรื่อยๆนะคะ เผื่อเขาดูดได้ เดี๋ยวฝึกเข้าไปนะคะ ค่อยๆฝึกเขา จริงๆเวลาดูดขวดนมต้องเอาผ้าพันแหละ แม่เกียงก็ไม่ค่อยมีเวลาผ้าพัน หาผ้าไม่เจอ ผ้าที่ซื้อมาพันนะหาไม่เจอ มีมีผ้านะ ผ้าสำหรับซื้อมาพันนะคะ ไม่รู้เก็บไว้ตรงไหนหาไม่เจอ แล้วก็ให้กินอย่างนี้ไปก่อน นี่เจ้าซาร่า ชื่อของน้องๆเนี่ยพ่อแม่ตั้งให้ใหม่ได้นะคะ เผื่อแม่แกงเรียกเอ่อเลือกเลือกชื่อใหม่นะคะ เลือกชื่อใหม่ลองดูนะ ลองหาชื่อน่ารักน่ารักมามาตั้งให้แม่แกง ดูนะคะ ว่าแม่แกงจะเลือกชื่อไหนได้บ้างนะคะ ตอนนี้ชื่อซาร่ากาลาเต้ไปก่อน เดี๋ยวพ่อพ่อแม่ตั้งชื่อใหม่ได้เลยนะคะ มามาฟังเสียงเขาร้องนะคะ ก็กินเสร็จเขาจะร้อง หลงรักเสียงแมวเด็กร้องซะแล้วนะคะ เสียงร้องของเขาน่ารักมาก เสียงน่ารักมากเลยนะคะ ตอนนี้แม่แกงก็ให้กินเป็นสลิง สลิงนี่จะป้อนง่ายกว่าขวดนมนะคะ ขวดนมนี่เขาอาจจะไม่ค่อยถนัด แต่ว่าเดี๋ยวค่อยๆฝึกไป ก็เลยให้กินสลิง โอ้ย คลิปนี้จะมีเสียงเจ้าซาร่าเนี่ยร้อง ร้องน่ารักมากๆเลยนะคะ ทุกคนได้ฟังแล้วต้องหลงเสียงเด็กน้อยร้องแน่ๆเลย ดูเขากินยังน่ารักเลยเห็นไหม เด็กน้อย เขากินนมยังน่ารักเลยอ่ะ เขา เขาหลับตากินด้วยนะคะ ซาร่า หลับตากินนมดู น่ารักมากๆเลยนะคะ หลงรักเด็กน้อย เต็มเป่าแล้ว ตอนแรกว่าจะแค่เอามารักษาตาให้ พอมาจริงๆก็หลงรักเลยนะคะ เขาไม่ยอมให้ด้วยตอนแรกนะคะ ตอนนี้ก็ได้คุยกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้แม่เก่งจะไปจ่ายค่า ตัวน้องนะคะ เดี๋ยวมาฟังเสียงน้องซาร่าอีกทีนะคะ เสียงแมวเด็กช่างน่ารักเหลือเกินนะคะ แม่เกียงอยากให้พ่อพ่อแม่ได้ฟังบ้าง พยายามเอาเสียงน้องมาให้พ่อแม่ได้ฟังด้วยนะคะ น่ารักมาก ทุกคนฟังแล้วก็จะโอ้โหแบบจะหลงรักน้องซาร่ามากๆเลยนะคะ ได้ยินไหมคะ เสียงเด็กน้อยร้องอ่ะ เสียงเขาน่ารักมาก เสียงน่าเอ็นดูมากๆเลยนะคะ ก็ถือว่าน้องๆก็ได้รับความกรุณาจากพ่อๆแม่ๆนะคะ ที่ได้ซื้อชีวิตน้องไว้นะคะ น้องๆก็ได้อยู่กับแม่แกงแล้วนะคะ แม่แกงต้องขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ ที่ให้ความเมตตาช่วยชีวิตน้อยๆไว้นะคะ ให้เขาอยู่ที่ได้สุขสบายนะคะ ทำอะไรกันลูก เอ้ย ทำอะไรกันไผ่ทอง มานี่ลูก แม่อยู่นี่ แม่อยู่นี่ เข้าใหม่ เข้าใหม่เกาคาง <laughs> เข้าใหม่ออกมาเล่นข้างนอกใช่ไหม อยากอยู่ข้างนอกใช่ไหมครับลูก ไผ่ทอง ชีต้า ไหนไปไหนกันหมด ไปไหนกันหมดลูก สามสายไปไหนลูกสามสายเอ้ย สามสายอยู่ไหนลูก ใบเงินมาแล้ว น้องพลอยมาแล้วได้ยินเสียงแม่โอ้ยทยอยกันขึ้นมาได้ยินเสียงแม่ทยอยกันขึ้นมาเลยเหรอลูก มามาชินจังมาลูกมา อืมได้ยินเสียงแม่น่ะสามสายออกมาแล้ว เดินมาแล้วสามสาย ไปเล่นกันอยู่นะคะ ไปเล่นหรือไปนอนกันไม่รู้พอแม่มาได้ยินเสียงแม่แล้วพากันหลั่งไหลเข้ามาเลย หลั่งไหลมาเลยคุณสบายที่สุดทุกคนนี้สิคุณนายคุณนายโทพู ดูเจ้าตัวเล็ก สายลมรับเล็บก็เป็นด้วยเห็นไหมนะเห็นไหมนะ เดี๋ยวแม่เทียบเล็บมาให้อีกลูก ของเก่าพังหมดละ ปลาทูมาแล้ว เดี๋ยวไปดูเด็กใหม่กันนะคะ เด็กใหม่เราเป็นยังไงบ้างไปดูนะคะ พี่แซมพี่แซมเป็นไงบ้างลูกอืมไม่กลัวนะอยู่กับแม่ไม่กลัวนะลูก มีเข้าห้องน้ำนะคะ แต่ไม่เห็นรอยกินข้าวกินอาหารเลยเอาอาหารเปียกวางให้ก็ไม่กินอาหารไม่ก็ไม่กิน เขาอาจจะเครียดอยู่นะคะเจ้าแซม แซมนี่มาเมื่อวานนี้นะคะบางท่านที่อยู่ช่องปองปอนลูกแม่เกียงอาจจะยังไม่เห็นแซมนะคะ พอดีแม่เกียงเอาลงเอาไปลงที่ช่องแม่เกียงและแมวจรนะคะตอนที่แซมมานะคะ แซมเนี่ยแม่เกียงรับเลี้ยงน้องไว้ รับปากไว้ว่าจะเลี้ยงน้องเนี่ยเป็นปีแล้วนะคะ แต่น้องเพิ่งจะได้มีโอกาสมาวันนี้นะคะ เจ้าแซม เดี๋ยวไว้แม่เกียงเล่าประวัติของเจ้าแซมให้ฟังนะแต่ทีเนี้ย ที่แซมมาอยู่เนี่ยเพราะว่าเจ้าของมีความจำเป็นที่ดูแลแซมต่อไม่ได้นะคะก็เลยมาฝากแม่เกียงไว้นะคะ เพราะว่าเขารู้จักแม่เกียงมาตั้งแต่รุ่นปังปอน เขาก็เลยบอกว่าเอาแซมมาไว้กับแม่เกียงดีกว่านะคะ อยู่นี่นะลูกนะอยู่กับแม่นะลูกอยู่ในห้องนี้ก่อนนะครับลูกแซมแซมนี่ตัวใหญ่มาก น่าจะเป็นแมวพันธุ์นะคะเดี๋ยวไว้แม่เกียงจะ ถามประวัติอีกทีหนึ่งแล้วก็เล่าประวัติดูนะคะว่าแซมนี่เป็นยังไงบ้างนะคะ อยู่นี่ลูกนะ ตัวใหญ่มาก กลัวลูกไม่กลัวนะครับลูกไม่กลัวนะแซมนะ หางขอดด้วยนี่ตรงปลายนี่ขอดนะคะ เขามี ที่นอนมีมีเข้ากระบะทรายอยู่กับสาวสวยส้มโอ อาหาร อาหารเปียกก็ออกไปแล้วไม่ยอมกินเลย นะ เดี๋ยวก็ค่อยๆปรับตัวนะลูกนะแซมอยู่ห้องนี้ไปก่อนนะลูก เจ้าแซมอยู่ห้องนี้ส้มโออยู่ห้องนี้นะคะ แซมเขายังกลัวอยู่ ก็เดี๋ยวคงปรับตัวได้คงจะดีขึ้นนะคะสักสองสามวันน่าจะดีขึ้น ครับครับลูกครับลูกครับ ไปไป